สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์มิกซ์นะครับวันนี้ผมมาทำรายการสัพเพสามก๊กในหัวข้อการล่มสลายของจ๊กก๊กผมจะมาพูดนะครับถึงความก้าวหน้าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์และความร่วงโรยล่มสลายของจ๊กก๊กในคลิปเดียวในคลิปนี้ก็มีความตั้งใจที่จะทำมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสามก๊กชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสามก๊กมีก๊กที่อยู่ตรงนี้เนี่ยวุยก๊กจ๊กก๊กแล้วก็ง่อก๊กในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการล่มสลายของจ๊กก๊กก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเป็นไตรภาคมาพูดถึงการล่มสลายของวุยก๊กและง่อก๊กแต่ต้องยอมรับครับปฏิเสธไม่ได้ว่าในวรรณกรรมสามก๊กนั้นท่านล่อกวนตงได้รังสรรค์เรื่องราวขึ้นมาเนี่ยต้องการที่จะให้จ๊กก๊กนั้นเป็นก๊กที่เป็นพระเอกแต่ใดๆก็ตามครับท่านผู้ชมหลายท่านก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับว่าท่านคิดว่าก๊กใดเป็นพระเอกแต่ให้ผมพูดในฐานะที่เป็นคนที่ศึกษาวรรณกรรมสามก๊กแล้วก็เป็นคนที่มีความชื่นชอบเรียกว่ามีความหลงไหลแล้วก็คลั่งไคล้เป็นอย่างมากในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยผมไม่เคยคิดว่าจ๊กก๊กเป็นพระเอกแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจ๊กก๊กจะดีกว่าก๊กอื่นในยุคที่เป็นกาลียุคนั้นเนี่ยผู้นำในแต่ละก๊กต่างฝ่ายก็ต่างต้องการเป็นใหญ่เหตุผลก็เพราะว่าการเป็นใหญ่ไม่ใช่แค่ความโลภแต่เป็นความกลัวมันคือความอยู่รอดถ้าไม่สามารถที่จะยึดและกินแดนไปได้เรื่อยๆสุดท้ายตนเองนั้นก็ต้องถูกกลืนกินโดยผู้อื่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเกมหรือกติกาในยุคที่เป็นกาลียุคนั้นเป็นกติกาที่แตกต่างครับจากยุคที่มีความสันติภาพสันติภาพเป็นเรื่องราวที่มนุษย์ชื่นชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรเป็นหากแต่ว่าการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จากสามก๊กนั้นน่าสนใจเป็นมากมายเอาล่ะท่านผู้ชมครับผมจะไม่อารัมภบทอะไรมากไปกว่านี้เข้าเนื้อหาหลักกันเลยเรื่องที่ว่าด้วยการล่มสลายของจ๊กก๊กนั่นเองจ๊กก๊กนั้นบางคนก็เรียกกันว่าเป็นสู่ฮั่นเป็นดินแดนทางด้านทิศตะวันตกถ้าเปรียบเทียบดินแดนสามก๊กซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่โจผีนั้นได้ขึ้นครองราชย์นะครับเป็นองค์ฮ่องเต้โจผีสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นถือเป็นจุดของยุคสามก๊กที่เกิดขึ้นในทันทีคริสตศักราช 220 ตรงจุดนั้นเนี่ยเมื่อโจผีแห่งวุยก๊กขึ้นไปเป็นองค์ฮ่องเต้ทางด้านตอนตะวันออกเฉียงใต้ซุนกวนยังเป็นอ๋องในขณะที่ทางด้านฝั่งตะวันตกเล่าปี่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเล่าปี่เป็นองค์จักรพรรดิเล่าปี่โดยมีขงเบ้งเป็นสมุหนายกเรื่องราวของจ๊กก๊กนั้นเกิดขึ้นด้วยการค่อยๆบ่มเพาะรวบรวมสมัครพรรคพวกขยายดินแดนอย่างช้าๆเป็นดินแดนที่เกิดขึ้นช้าที่สุดในสามก๊กแต่ก็เป็นดินแดนที่ล่มสลายเป็นก๊กแรกแต่ว่ามันไม่สำคัญตรงนั้นครับมันสำคัญเรื่องกระบวนการนี่แหละครับมันจี๊ดจ๊าดเหลือเกินจ๊กก๊กนั้นมีกระบวนการในการก่อร่างสร้างตัวที่น่าสนใจเริ่มต้นเพียงแค่ไม่มีทุนเรียกว่าไม่มีทุนเลยนะฮะเล่าปี่นั้นมีอย่างเดียวที่เป็นทุนก็คือ social capital social capital หรือว่าทุนทางสังคม ตัวเองนั้นนามสกุลดังที่สุดก็คือนามสกุลหลิว หรือว่าแซ่เล่า เป็นนามสกุลเดียวกันละครับกับองค์จักรพรรดิดังนั้นเนี่ยในการรวบรวมสมัครพรรคพวกนั้นก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง แม้จะไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็มีเตียวหุยที่มาช่วยให้ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆ จนกระทั่งเล่าปี่นั้นสามารถที่จะรวบรวมลูกน้องที่เป็นขุนศึกขุนพลและฝ่ายบูฝ่ายบุญอะไรต่างๆ รวมกันมาหมด เมื่อถึงคราวหนึ่งที่เล่าปี่ค่อยๆ ได้เป็นขุนน้ำขุนนาง สร้างคุณูปการเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นบุคคลต้นแบบเรื่องของความภักดี เรื่องของคุณงามความดีเรื่องของการรักพี่น้องประชาชน สุดท้ายก็ได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษากุนซือจนสามารถขยายดินแดน ยึดเอาเกงจิ๋วสามหัวเมืองขยายไปหลายหัวเมือง หลังจากนั้นขยายผลยึดขึ้นไปนะฮะทางด้านทิศตะวันตกนั่นก็คือเอ็กจิ๋วเสฉวน ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองเซงโต ตอนนั้นเล่าเจี้ยงซึ่งเป็นนามสกุลแซ่เดียวกันเป็นญาติของเล่าปี่ก็ต้องถูกเล่าปี่นั้นสามารถที่จะยึดดินแดนไปได้ มีขุนศึกขุนพลหลายคนที่มาเข้าด้วยกับเล่าปี่ ไม่ว่าจะเป็นกวนอูเตียวหุยที่มาตั้งแต่ต้น จูล่งตามมาม้าเฉียวและฮองตง นี่คือ 5 เสือแห่งจ๊กก๊กที่เป็นขุมกำลังสำคัญ รวมถึงมีอุยเอียน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเสือตัวที่ 6 เป็น 6 เสือแห่งจ๊กก๊กหรือสู่ฮั่นโดยมีขงเบ้งเป็นกุนซือใหญ่ และมีบางช่วงบางตอนตอนที่จะเข้ายึดเสฉวนก็มีบางทองคอยช่วยเหลืออยู่ เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่บางทองนั้นจะต้องมาเสียชีวิตที่เนินหงร่วง ในระหว่างทางที่เล่าปี่กำลังจะไปทำการเข้ายึดเสฉวนเอ็กจิ๋วไม่ได้เห็นความสำเร็จของเล่าปี่ไม่ได้เห็นว่าเล่าปี่ได้เป็นอ๋อง ไม่ได้เห็นว่าเล่าปี่ได้เป็นองค์ฮ่องเต้แต่ก็ถือว่าบางทองนั้นเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาจะลืมบางทองไปเสียไม่ได้ ไม่ใช่มีแค่ขงเบ้งแต่มีบางทองอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดศึกระหว่างก๊กเกิดขึ้น ความตายของกวนอู และความตายของเตียวหุยนำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างตัวของฝ่ายเล่าปี่และซุนกวนท่านผู้ชมครับเล่าปี่รู้ว่าคนสำคัญในชีวิตได้จากไปถึง2คนอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ตามวรรณกรรมระบุเลยว่ายามนอนก็นอนเตียงเดียวกันยามกินก็กินโต๊ะเดียวกันนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยสามพี่น้องที่มีความสนิทชิดเชื้อและถือได้ว่าเป็น3ใน1หรือ 3 in 1 มา มันเข้มข้นเหลือเกินเล่าปี่ก็เลยทำการกรีธาทัพจากเสฉวนลงใต้ไปเพื่อทำการไปปราบง่อก๊กนำกำลังไปถึง 70 หมื่นหรือ 700,000 นายหากแต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้เป็นดังฝันความผิดพลาดในการยกกองทัพไปและความสามารถที่ไม่สามารถเข้าตีได้มันยากจริงๆครับการเข้าตีนั้นมันยากกว่าการตั้งรับและคนที่ตั้งรับเก่งอีกคนหนึ่งก็คือลกซุนลกซุนผู้นี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เก่งน้อยไปกว่าเล่าปี่ขงเบ้งหรือว่าซือมาอี้เลยหรือว่าโจโฉเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเทียบเท่านะอย่างไรก็ตามลกซุนก็ใช้แผนการเผาทัพของเล่าปี่จนวอดวายที่ศึกอีเหลงจนเล่าปี่นั้นจะต้องโซซัดโซเซมาลาโลกสวรรคตอยู่ที่เมืองเป็กเต้นั่นคือจุดที่ทำให้ลูกชายของเล่าปี่อย่างเล่าเซียนได้ขึ้นครองราชย์โดยมีขงเบ้งต้องประคับประคองต่อไป หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเล่าเซียนหรือว่าอาเตาล่ะครับก็คนที่จูโล่งนั้นไปฝ่าทัพรับมาเติบโตขึ้นมาแล้วก็มาเป็นราชทายาทได้กลายมาเป็นจักรพรรดิต่อจากท่านเล่าปี่นะฮะเรียกว่าจักรพรรดิเล่าเซียนจักรพรรดิเล่าเซียนนั้นก็เริ่มศักราชใหม่โดยจักรพรรดิก็ต้องมีฮองเฮาที่อยู่เคียงข้างโดยคนที่เป็นฮองเฮานะครับของเล่าเซียนนั่นก็คือลูกสาวแท้ๆครับของเตียวหุยซึ่งเตียวหุยนั้นก็เป็นน้องร่วมสาบานกับเล่าปี่และกวนอูดังนั้นเรียกว่าความแน่นแฟ้นความใกล้ชิดความไว้วางใจอันนี้ขงเบ้งก็คงจะพิจารณาแล้วนะครับว่าน่าจะเหมาะสมกับเล่าเซียนแล้วเล่าเซียนนั้นก็ approve นะฮะว่าโอเคเอาตามนี้ลูกสาวของเตียวหุยก็โอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการครองราชย์ของจักรพรรดิเล่าเซียนนั้นก็มีความ smooth ราบรื่นมาเป็นระยะเวลาประมาณ3ปีแต่พอครบ3ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์มันก็เกิดความโกลาหลครับช่วงการเปลี่ยนผ่านแผ่นดินเนี่ยนะฮะจะเป็นช่วงที่มีความ sensitive แล้วก็ล่อแหลมอันตรายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันจะมีการสับเปลี่ยน reshuffle มีการเปลี่ยนแปลงนะครับขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงแม่ทัพนายกองอะไรต่างๆซึ่งขงเบ้งก็คาดการเอาไว้แล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีเจ้าเมืองที่อยู่บริเวณชายแดนครับของเอ็กจิ๋วเสฉวนเนี่ยเกิดการก่อการกบฏครับมีการแข็งเมืองก็คล้ายๆกับเมืองประเทศสราชนะครับก็เห็นจังหวะว่าถ้าไม่แข็งเมืองตอนนี้ก็คงจะไม่รู้จะไปแข็งเมืองตอนไหนแล้วครับเพราะว่าเล่าเซียนนั้นความสามารถในการรบไม่มีความสามารถในการวางแผนการรบก็ไม่มีความสามารถในการปกครองอันนี้ยากที่จะตอบนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับมุมมองว่าถ้าท่านมองว่าการปกครองแบบแข็งกร้าวหรือว่า hard power เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ดีที่ถูกต้องนะครับของผู้ปกครองอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่เล่าเซียนก็จะมีสไตล์การปกครองที่มีลักษณะเฉพาะของเล่าเซียนซึ่งก็ถ้ามีโอกาสคงจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเล่าเซียนนั้นมีวิธีการในการปกครองอย่างไรมีความโดดเด่นอย่างไรหรือว่ามีความไม่ดีหรือจุดด้อยอย่างไรเดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยก็เกิดการก่อการกบฏแล้วก็แข็งเมืองขึ้นครับอยากจะเป็นอิสระแล้วครับโดยมีคนที่ยั่วยุนะฮะให้เกิดการแข็งเมืองเนี่ยเจ้าเมืองสามเมืองก็คนที่มายั่วยุให้แข็งเมืองนั่นก็คือเบ้งเฮกผู้ซึ่งเป็นอ๋องแห่งเผ่าม่านครับเผ่าม่านนั้นถือได้ว่าเป็นชนเผ่าที่ป่าเถื่อนมากในสายตาของชาวฮั่นในขณะนั้นเนี่ยนะฮะเบ้งเฮกมาเป็นม่านอ๋องต่อจากสโมโขซึ่งสโมโขเนี่ยมีความใกล้ชิดนะฮะกับเล่าปี่ปรากฏว่าเมื่อแข็งเมืองไปแข็งเมืองมาทางฝ่ายของเอ็กจิ๋วเสฉวนนั้นก็ต้องส่งคนนะแล้วก็กรีธาทัพไปเพื่อทำการปราบให้สงบศึกก่อนนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้างอกก๊กกับวุยก๊กยกมาอีกทีนี้ก็วุ่นวายกันใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับใหญ่โตกันเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับก็ร้อนถึงขงเบ้งแล้วครับท่านจูกัดเหลียงขงเบ้งผู้เป็นใหญ่นะฮะอยู่ในเอ็กจิ๋วเนี่ยกรีธาทัพไปเองครับกรีธาทัพไปปราบนะครับหัวเมืองต่างๆนะฮะที่แข็งเมืองโดยการยั่วยุของเบ้งเฮกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอตีเสร็จปุ๊บก็ตีต่อไปนะฮะไปยังม่านอ๋องนะครับมีความลำบากเป็นอย่างมากครับในการ กรีธาทัพไปเพราะมันไกลครับท่านผู้ชมครับเสบียงกรังแล้วก็น้ำท่าบ่อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีพิษอยู่บ้างอะไรต่างๆซึ่งขงเบ้งนั้นก็จะต้องใช้ทักษะความสามารถในการที่จะไปหาข่าวนะฮะแล้วก็มีความอดทนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะปราบตัวของเบ้งเฮกม่านอ๋องนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเบ้งเฮกแล้วก็กองกำลังนั้นไม่ได้มีทักษะในการรบที่จะสามารถต่อสู้เป็นระบบได้อย่างฝ่ายของขงเบ้งนะครับแต่ขงเบ้งนั้นไม่อยากที่จะเอาชนะด้วย hard power ครับอยากจะเอาชนะด้วยหัวใจครับเพราะว่าเมืองมันไกลมากท่านผู้ชมลองนึกดูนะฮะเมืองเนี่ยมันอยู่ห่างไกลมากถ้าตั้งผู้ปกครองไปสุดท้ายก็ต้องถูกลอบสังหารเป็นแน่แท้เลยทีเดียวครับดังนั้นเนี่ยตัวของขงเบ้งนั้นก็เลยพยายามที่จะเอาชนะเอาแบบให้รู้ว่าไม่มีทางที่จะเบ้งเฮกมั่นอ๋องจะตีคืนกลับมาได้เอาชนะถึง7ครั้งครับจับแล้วปล่อยถึง7ครั้งจนกระทั่งเบ้งเฮกนั้นอ่อนใจโอ้โหไรเฮียแล้วครับบอกไม่ไหวแล้วสู้ไปก็เท่านั้นจนยอมศิโรราบต่อขงเบ้งนะฮะซึ่งในการศึกในครานั้นเนี่ยขงเบ้งก็สามารถที่จะยึดครองหัวเมืองเป็นเมืองขึ้นได้ถึงประมาณ300หัวเมืองเลยทีเดียวครับเรียกว่าศึกในครานั้นก็สามารถที่จะขยายกระชับอำนาจและขยายอำนาจของฝ่ายเอ็กจิ๋วเสฉวนไปได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับทีนี้ตอนยกทัพกลับมาที่เมืองหลวงเนี่ยก็มีเรื่องดราม่ากันพอสมควรนะครับเหตุผลก็เพราะว่ายกกลับมาปุ๊บมาเจอจะต้องผ่านแม่น้ำลกสุยจะต้องพากองทัพเนี่ยข้ามแม่น้ำลกสุยเพื่อที่จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับกลับไปยังเสฉวนเอ็กจิ๋วแต่ว่าตามวรรณกรรมเนี่ยนะครับพวกผีพูดพรายพรายน้ำผีน้ำอะไรผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะฮะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผีหรือ ghost อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเกิดการแบบโหยหวนฮะมันโหยหวนหมามันก็คงจะหอนถ้ามีหมานะฮะก็เรียกว่าหิวกันเลยทีเดียวแล้วครับตัวของขงเบ้งเองนั้นก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะทำอย่างไรก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะถามไปเรียก ตาลงตาลุงอะไรก็ไปเรียกกันมานะไปถามว่าจะทำยังไงกันดีที่จะสามารถข้ามแม่น้ำลกซุยไปได้เพราะว่าพวกพูดผีปีศาจผีน้ำอะไรต่างๆนี่นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าผีน้ำหรือว่าพรายน้ำอะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงแต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่าถ้าอยากจะข้ามไปได้เนี่ยจะต้องทำพิธีบวงสรวงซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องมีการบูชายัญนะด้วยศีรษะของมนุษย์นะจะต้องบูชายัญด้วยศีรษะของมนุษย์แล้วก็พวกศีรษะของแพะศีรษะของสัตว์ต่างๆนะที่อยู่ในพื้นที่แล้วพวกนี้นะผีน้ำพรายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมากินนะของเซ่นไหว้ต่างๆเหล่านี้ครับแต่ว่าขงเบ้งนั้นเพิ่งสังหารปลิดชีวิตคนไปมากมายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับขงเบ้งก็คิดว่ามันคงจะไม่เหมาะไม่ควรนะฮะที่จะมาสังหารคนอีกเพื่อเอามาบูชายัญเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างมิตรได้แล้วพันธมิตรได้แล้วทุกคนก็กลายมาเป็นพวกขงเบ้งแล้วก็เลยทำการคิดนวัตกรรมนะท่านผู้ชมฮะนวัตกรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในขณะนั้นครับก็เลยเอาแป้งนะฮะมาทำการนวดนะนวดแป้งจนกระทั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปเอาเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเอามายัดใส่แล้วทำเป็นศีรษะนะคล้ายๆเป็นรูปทรงของศีรษะของพวกเผ่าม่านจึงเรียกว่าม่านโถหรือว่าหมั่นโถในยุคปัจจุบันก็ จริงๆคนไทยก็น่าจะเรียกว่าซาลาเปามากกว่าแต่ว่ามันคือหมั่นโถฮะในขณะนั้นโดยขงเบ้งและขงเบ้งก็สามารถที่จะตามกองทัพนะครับข้ามแม่น้ำลกซุยนะครับพวกพายุโหมกระหน่ำภูตผีปีศาจเสียงโห่หิ้วอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หายไปแล้วขงเบ้งก็สามารถพากองทัพกลับมาถึงที่เมืองเซงโตนะฮะโดยมีจักรพรรดิเล่าเซียนมารอต้อนรับถึงหน้าเมืองเลยทีเดียวแล้วครับ หลังจากที่ขงเบ้งกลับมาแล้วนะครับที่เมืองเอ็กจิ๋วเสฉวนครับจักรพรรดิเล่าเซียนก็ได้รับการกราบทูลนะฮะถวายฎีกาออกศึกโดยขงเบ้งครับต้องการที่จะสืบสานปณิธานของจักรพรรดิเล่าปี่นะครับอดีตจักรพรรดิเล่าปี่ก็มีความตั้งใจครับที่จะรวมแผ่นดินสามก๊กให้กลายเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็เป็นการกลับมาหนึ่งครั้งนะครับของราชวงศ์ฮั่นครับก็ต้องอธิบายท่านผู้ชมก่อนว่าในรัชสมัยของจักรพรรดิเล่าปี่เนี่ยโจผีขึ้นครองราชย์นะครับแล้วก็โค่นล้มราชวงศ์ฮั่นทำให้ราชวงศ์ฮั่นไม่มีนั่นคือเหตุผลจำเป็นครับที่ขงเบ้งได้กราบทูลให้เล่าปี่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์จักรพรรดิเพื่อจะได้ไม่ขาดช่วงนะฮะในราชวงศ์ฮั่นครับเพราะฉะนั้นในการที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นให้กลับมาอีกหนึ่งครั้งโดยไร้รอยต่อเนี่ยนะฮะขงเบ้งก็เลยถวายฎีกาครับเพื่อทำการออกรบไปต่อสู้กับวุยก๊กครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวในตอนนี้ของวรรณกรรมสามก๊กก็จะมีสุมาอี้ครับเป็นคู่ปรับคนสำคัญนะฮะของขงเบ้งครับโดยธรรมชาตินะครับของขงเบ้งเนี่ยก็จะมีอุปนิสัยใจคอที่มี IQ ที่สูงนะครับแล้วก็มีความอดทนที่มากครับแต่สุมาอี้นั้นเป็นคนที่ไม่ธรรมดาครับเกมที่อยู่ในจังหวะของสุมาอี้นั้นขงเบ้งก็ไม่สามารถที่จะปราบได้ทุกครั้งทุกคราแม้ว่าจะมีในบางช่วงบางตอนบางโอกาสนะครับที่ขงเบ้งสามารถที่จะใกล้ที่จะปราบสุมาอี้ได้นะครับหากแต่ว่าสุมาอี้และฝ่ายของวุยก๊กนั้นก็ช่วงใช้นะครับความนาอีฟนะความไร้เดียงสานะของจักรพรรดิเล่าเซียนรวมถึงความโลภโมโทสันของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายของจ๊กก๊กทำให้ขงเบ้งนั้นจะต้องประหลักประเหลือครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะฮะจนสุดท้ายครับขงเบ้งก็ไม่สามารถที่จะปราบวุยก๊กได้เสียทีฮะไปทำการบุกวุยก๊กนะครับทางเขากีสานถึง5ครั้ง5คราก็ยังไม่สำเร็จนะครับปรากฏว่าในครั้งที่6ครับที่ขงเบ้งกรีธาทัพไปก็ไม่สามารถทำสำเร็จแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับอยู่กลางทางนะฮะทำให้ฝ่ายวุยก๊กจ๊กก๊กและก็งอกก๊กนั้นไม่มีสงครามไปอีกนานเลยทีเดียวครับเพราะว่าหลังจากที่ขงเบ้งนะครับลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกียงอุยก็สืบสานต่อนะครับทำการถอยร่นถอยทัพจนกระทั่งปลอดภัยนะครับทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสามก๊กโดยที่ยังไม่มีการรบหลังจากนั้นอีกนานแสนนานเลยทีเดียวซึ่งในช่วงที่ขงเบ้งลาโลกไปนะครับก็เป็นรัชสมัยของอดีตจักรพรรดิโจยอยครับเป็นรัชสมัยของจักรพรรดิโจยอยแห่งราชวงศ์วุยนะฮะช่วงนั้นสามก๊กว่างเว้นนะฮะจากการต่อสู้กันประมาณ15ปีเลยทีเดียวครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการผลัดเปลี่ยนนะครับจักรพรรดิโจยอยได้ลาโลกไปก็กลายมาเป็นจักรพรรดิโจฮองครับได้มาขึ้นครองราชย์เป็นองค์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์วุยต่อไปแต่ในเวลาต่อมาครับท่านผู้ชมครับเกียงอุยนะครับซึ่งเป็นศิษย์เอกนะครับของท่านอาจารย์ขงเบ้งครับก็ต้องการสืบสานปณิธานของท่านอาจารย์ขงเบ้งต่อจริงๆเกียงอุยนั้นเขาเคยเป็นขุนนางเป็นอดีตนายทหารของฝ่ายวุยก๊กมาก่อนนะฮะแต่ว่าก็ซาบซึ้งนะครับใน การชักชวนครับของขงเบ้งครับเกียงอุยก็สานต่อครับมาทำงานให้กับจ๊กก๊กกรีธาทัพไปเข้าตีแต่หลายต่อหลายครั้งก็ต้องไปเจอกับคู่ปรับคนสำคัญนะครับของเกียงอุยอย่างเต็งงายครับไม่สามารถจริงๆครับที่จะสามารถเอาชนะทัพของฝ่ายวุยก๊กอย่างเด็ดขาดได้จนสุดท้ายสุมาเจียวนะซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปกครองนะฮะในวุยก๊กนะครับเรียกว่าองค์จักรพรรดิลูกหลานของโจโฉครับต่อมานี่ก็กลายเป็นหุ่นเชิดของสุมาเจียวซึ่งเป็นลูกชายคนรองของสุมาอี้นะฮะในขณะนั้นสุมาอี้ได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุมาเจียวก็สั่งการนะครับให้ทำการเข้าตีจนกระทั่งจักรพรรดิเล่าเซียนนั้นจะต้องยอมแพ้ครับจักรพรรดิเล่าเซียนแห่งจ๊กก๊กยอมแพ้เปิดประตูเมืองยอมแพ้นะครับทำให้กองทัพของฝ่ายวุยก๊กนั้นสามารถที่จะได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดต่อจ๊กก๊กถือได้ว่าเป็นก๊กแรกนะครับที่เกิดการล่มสลายใน3ก๊กและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับการล่มสลายของจ๊กก๊กซึ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยของจักรพรรดิเล่าเซียนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นช่วงหลังจากที่ขงเบ้งนั้นได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จึงนำมาเล่าให้ฟังเป็นก๊กแรกที่ล่มสลายสำหรับก๊กต่อไปที่จะล่มสลายนะครับจะเป็นก๊กอะไรก็ขอให้ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอเลยทีเดียวนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมครับแล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคิดถึงท่านผู้ชมมากๆเลยทีเดียวนะฮะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเราจะมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ มีใครหลายคนนะครับตั้งคำถามแล้วก็มีบางคนก็ถามผมมาด้วยนะครับว่าเอ๊ะทำไมขงเบ้งหรือว่าจูกัดเหลียงเนี่ยถึงต้องบุกวุยก๊กทำไมอยู่แบบสันติสุขไม่ได้หรือทำไมจะต้องสะสมกำลังพลทำการบุกไปเพื่อขยายดินแดนวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับท่านผู้ชมครับในการปกครองในการบริหารสิ่งที่คงที่ก็คือแนวคิดทฤษฎีเพราะว่าแนวคิดทฤษฎีนั้นมันเกิดขึ้นมาจากการนำกรณีศึกษาจำนวนมากมายมหาศาลมาหลอมรวมกันแล้วถอดรหัสออกมาเป็นองค์ความรู้อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ที่มันแวดล้อมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปวันแล้ววันเล่าก็เหมือนกับบริษัทละครับมี Product Life Cycle จุดเริ่มต้น Start Up ขึ้นมาเป็นการเติบโตพอเติบโตเสร็จก็เป็นเข้าสู่ยุคที่เฟื่องฟูหรือ mature แล้วก็ร่วงโรยล่มสลายไปตามกาลเวลาดังนั้นการเดินทางนะครับของเล่าปี่ขงเบ้งรวมถึงเล่าเซียนในการที่ตัดสินใจขยายดินแดนไปเรื่อยๆไม่ใช่ความโลภแต่อย่างใดหากแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเป็นอย่างมากท่านผู้ชมครับมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามีแนวความคิดต่างๆเราเคารพความคิดของทุกคนทีนี้ถ้าเรามาพิจารณากันให้ดีบางคนก็บอกว่าทำไมขงเบ้งต้องไปบุกวุยก๊กทำไมไม่เชื่อเล่าเซียนหรืออาเตาที่บอกว่าอยู่แบบสันติก็ได้ไม่มีใครมาบุกเราแต่ต้องบอกท่านผู้ชมงี้ครับว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ยุคที่เป็นสันติสุขหรือว่าสันติภาพ ในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายโกลาหลการแข่งแย่งชิงดีเป็นเทรนด์ของการแข่งแย่งชิงดีดังนั้นในขณะที่บ้านเมืองหรือว่าแผ่นดินมีความวุ่นวายถ้ามาทำตัวเป็นลูกแกะพยายามสร้างสันติสุขที่อยู่ในแถบนั้นก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าไปไม่รอดแน่นอนครับเพราะว่าการตั้งรับที่ดีสุดก็คือการบุกในช่วงที่มีความวิกฤตหรือมีความโกลาหลดังนั้นขงเบ้งจึงได้ตัดสินใจที่จะบุกไปเรื่อยๆทำการขยายดินแดนเพื่ออะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นความมั่นคงเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับจ๊กก๊กแล้วท่านผู้ชมลองดูสิครับพอหลังจากที่ขงเบ้งนั้นได้ลาโลกไปไม่กี่สิบปีครับหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายวุยก๊กกับง่อก๊กนั้นก็มาบุกนะเรียกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายวุยก๊กนั้นก็บุกใส่จ๊กก๊กจนสุดท้ายเนี่ยเล่าเซียนก็ต้องยอมแพ้เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดในยุคสามก๊กเนี่ยก็คือการขยายดินแดนหรือการบุกไปเรื่อยๆนี่ขนาดบุกนะครับยังขยายไม่ได้เท่าไหร่นักนะครับยังเท่ารักได้แค่รักษาที่มั่นนะฮะนี่คือขงเบ้งนะครับใช้ทุกสรรพกำลังเพราะว่าตัวเองเป็นก๊กที่ค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับวุยก๊กและนี่ก็คือเหตุผลครับว่าทำไมขงเบ้งต้องบุกวุยก๊กการบุกวุยก๊กเป็นการสร้างความมั่นคงเป็นการรักษาอำนาจให้กับฝ่ายของจ๊กก๊กเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับและบางท่านก็อาจจะมีคำถามในใจแล้วครับว่าเราใช้การเจรจาทางการทูตไม่ได้หรือในยุคนั้นสมัยนั้นถ้าลูกแกะไปเจรจากับหมาป่าคิดว่าหมาป่าจะคุยดีๆกับลูกแกะหรือจะขย่ำกินลูกแกะกันแน่ล่ะครับ